เรียกว่ากลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิงหลังจากเพจท่านเปาได้มีการออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ว่าเตรียมเปิดเรื่องใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงนอกจากนี้ก็ยังมีการให้รายละเอียดไว้อีกหนึ่งโพสต์ด้วยบอกว่าเรื่องนี้กำลังจะกลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิงหลังจากมีดาราระดับตัวแม่รายหนึ่งถูกกล่าวหาว่าชักชวนเพื่อนๆให้ร่วมลงทุนโดยอ้างผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยและก็ปันผลแต่สุดท้ายกลับผิดนัดชำระหนี้บางคนถูกยืมไปแล้วก็ไม่ได้คืนครับจนยอดความเสียหายรวมพุ่งกว่าสี่ร้อยล้านบาทนอกจากนี้ก็ยังมีการเผยข้อมูลต่ออีกนะครับบอกว่าจากคนใกล้ชิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยมีนักแสดงแล้วก็คนวงในหลายรายรวมถึงเพื่อนสนิทในแก๊งต่างหลงเชื่อเพราะว่ารู้จักกันมานานบางคนทุ่มเทลงทุนจนเสียหายหลายร้อยล้านแต่พอทวงถามกลับไปกลับไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงกันเอาไว้ซึ่งยอดความเสียหายของนักแสดงแต่ละคนก็มีตั้งแต่หลักสิบล้านไปจนถึงหลักร้อยล้านพร้อมบอกนะครับว่ามีดาราสาวชื่อดังคนหนึ่งถึงขั้นได้รับผลกระทบหนักจนเงินเก็บที่หามาได้จากงานแสดงนั้นหายวับไปแทบตั้งหลักไม่ทันพร้อมบอกต่อว่าตอนนี้เพื่อนร่วมแก๊งรวมถึงคนที่เคยทำธุรกิจด้วยกำลังเตรียมหลักฐานเดินหน้าแจ้งความหลังจากที่พยายามเคลียร์กันหลังบ้านแต่ไม่สำเร็จและก็บอกต่อนะครับว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกจับตามองก็คือมีการพูดถึงบุคคลใกล้ชิดของดาราคนดังด้วยว่าอาจจะรับรู้เรื่องนี้หรือไม่แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายใดออกมาให้คำชี้แจงอย่างเป็นทางการคาดว่าเร็วๆนี้ผู้เสียหายหลายรายจะเริ่มออกมาให้ข้อมูลและก็เดินหน้าดำเนินคดีบางรายถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าเชื่อใจเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานานพร้อมกับคอมเมนต์ด้วยนะครับบอกว่าเรื่องนี้จะเป็นข่าวใหญ่และก็ดังมากก่อนสิ้นปีถ้าเปิดชื่อไปทุกคนจะร้องไห้ไม่จริงเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้วแกท่ามกลางกระแสดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นการคาดการณ์ต่างๆนานาที่เกิดขึ้นจนกระทั่งนานาไรบีนาครับได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการยอมรับว่าตนเองนั้นคือดารานอหนูที่ถูกตั้งเป้าว่าเป็นดาราตัวแม่เบี้ยวหนี้เพื่อนร่วมลงทุนมูลค่ากว่าสี่ร้อยล้านบาททำให้ประเด็นความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนซีแก๊งนางฟ้าเนี่ยนะครับกลับมาถูกจับตามองอีกครั้งอย่างหนักหน่วงอีกทั้งเพื่อนในกลุ่มเนี่ยก็เริ่มทยอย unfollow อินสตาแกรมนานาไปบ้างและบางส่วนตั้งแต่กระแสข่าวเริ่มมารวมถึงเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณก็ได้มีการ unfollow นานาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีการเปิดประเด็นร้อนต่อเนื่องด้วยการลงสตอรี่บอกว่าคิดไม่ถึงว่าจะเจอกับตัวงานนี้ทำเอาเพื่อนๆแก๊งนางฟ้าแล้วก็คนในวงการ repost กันสนั่นนอกจากนี้เนี่ยเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณก็ยังได้มีการโพสต์ต่ออีกนะครับบอกว่าความรักเพื่อนก็ส่วนหนึ่งแต่เมื่อเจนเนี่ยต้องเห็นการกระทำของคนที่รักทำให้ผู้คนจำนวนมากเดือดร้อนทั้งร่างกายและก็จิตใจไม่ใช่แค่สูญเสียทรัพย์สินจนหมดตัวแต่ถึงขั้นไม่สามารถส่งลูกเรียนต่อได้ความจริงเหล่านี้เจ็บปวดหัวใจของคนเป็นแม่อย่างยิ่งร้องไห้ได้แสดงความเสียใจได้แต่ต้องเป็นน้ำตาแห่งศักดิ์ศรีน้ำตาของความภาคภูมิใจในความเป็นแม่ที่ยืนหยัดบนความถูกต้องไม่ใช่ปล่อยให้คนที่รักต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับบางเรื่องที่ไม่อาจบอกใครได้ว่าคำตอบที่แท้จริงคืออะไร หลังจากนั้นเรื่องราวเริ่มบานปลายขึ้นเมื่อมีรายงานข่าวออกมาจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบชกนะครับยอมรับว่าเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนางเอกสาวชื่อดังนั้นมีการเดินทางไปยังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจริงโดยเป็นการเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะเข้ามาปรึกษาหารือเกี่ยวกับข้อกฎหมายเกี่ยวกับกรณีที่เคยนำเงินไปร่วมลงทุนกับเพื่อนศิลปินดาราอักษรย่อนอหนูท่านหนึ่งนะครับโดยเนื้อหารายละเอียดที่เจนี่มาปรึกษาตำรวจในครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีก่อนหน้านี้ที่เจนี่เนี่ยได้มีการนำเงินไปร่วมลงทุนทำร้านอาหารที่ต่างประเทศกับดารานอหนูเป็นเงินหลักล้านบาทมีกำหนดการจะเปิดกิจการภายในปีหน้าที่จะถึงนี้กระทั่งต่อมาทราบข่าวว่าดารานอหนูกำลังมีปัญหาเรื่องของการหลอกยืมเงินเพื่อนในแวดวงศิลปินดาราด้วยกันจนกลายเป็นหนี้สินหลายร้อยล้านบาทจึงเกรงว่าเงินที่ตนเองนำไปร่วมลงทุนทำร้านอาหารด้วยกันนั้นจะไม่มีอยู่จริงจึงตัดสินใจนำเรื่องนี้เข้ามาปรึกษากับทางตำรวจนั่นเองครับและแน่นอนว่าประเด็นของนานาไรบีนาก็ถูกจับตามองมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดล่าสุดได้มีการออกมาโพสต์ภาพของรายการพุทธทอล์กที่มีคุณพุทธอภิวรรณคู่กับคุณไอซ์สรวัตรชื่อตอนว่าสอแตกเพื่อนนานาตบเท้าพบตำรวจหมดเวลาคุยตำรวจบอกใกล้แล้วและในภาพเดียวกันด้านล่างก็จะเป็นภาพกลุ่มของแก๊งนางฟ้าพร้อมกับแคปชั่นเพิ่มเติมเสริมบอกว่าเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและก็แก๊งเพื่อนผู้เสียหายที่เพิ่งเข้าพบตำรวจไปเมื่อวานก่อนไม่รอคุยกับนานาไรบีนาแล้วหมดเวลาคุยแล้วพร้อมกับบอกต่อว่าหลังจากที่เจนี่เข้าพบตำรวจแล้วเพื่อนๆผู้เสียหายก็ไม่รอคุยกับนานาแล้วหอบหลักฐานเข้ายื่นที่สน.แล้วเหมือนกันรอคุยมานานแล้วตอนนี้หมดเวลาคุยพร้อมกับบอกทิ้งท้ายนะครับบอกว่าจะถูกออกหมายจับหรือเปล่านั้นไม่เกินวันพุธน่าจะรู้เรื่องพร้อมบอกว่ารอนานๆมันก็จะบั่นทอนหัวใจอย่าให้นานเกินไปก่อนอะไรมันอาจจะสายนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของคุณพุทธอภิวรรณก็เคยเล่าเอาไว้ในรายการพุทธทอล์กเช่นเดียวกันคู่กับคุณไอซ์สารวัตรนะครับบอกว่าตอนนี้มีคดีดังที่ยอดความเสียหายเกินหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับโดยมีผู้เสียหายอาทิเช่นดาราคนที่พูดชื่อออกมาเนี่ยทุกคนรู้จักรวมไปถึงนักธุรกิจที่ตกเป็นเหยื่อด้วยซึ่งล่าสุดผู้เสียหายบางส่วนไม่ยอมความแล้วก็กำลังดำเนินการทางกฎหมายหลักฐานอยู่ที่ตำรวจหมดแล้วและก็คดีนี้อาจจะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ได้นะครับเหตุที่ไม่ยอมความเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่มีความจริงใจในการที่จะชำระเงินถ้าเกิดโดนหมายจับจริงอาจจะประกันตัวยากเพราะมูลค่าค่อนข้างสูงแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานะครับด้านของคุณพุทธอภิวรรณกับคุณไอซ์สรวัตรเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้หมายถึงใครนั่นเองครับแล้วก็บอกนะครับว่าคืออย่างนี้มันมีอยู่คดีหนึ่งซึ่งเป็นคดีที่สังคมเนี่ยกำลังจับตามองแล้วก็เป็นคดีที่มีมูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาทเล่าแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็มีการเล่าบอกว่าแต่ไม่ต้องโยงนะว่าเป็นใครและผู้เสียหายถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนต้องรู้จักและผู้เสียหายเองไม่ได้มีคนเดียวซึ่งเราไม่สามารถพูดออกอากาศได้และเราจะไม่ขึ้นรูปใดๆคือเรื่องนี้ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่มูลค่ามันเกินร้อยล้านและผู้เสียหายส่วนหนึ่งก็เป็นดาราด้วยแล้วคนที่เป็นดาราบางคนเนี่ยล่าสุดจะไม่ยอมความและก็บุคคลที่ไม่มีชื่อเสียงก็เป็นนักธุรกิจและก็เป็นผู้เสียหายเช่นกันนะครับและผู้เสียหายเขาก็มีหลักฐานพร้อมเพราะเขารู้สึกว่าบุคคลนั้นไม่มีความจริงใจในการที่จะใช้หนี้แต่ทั้งหมดนี้จะไม่เอ่ยว่าเป็นใคร นอกจากนี้ก็มีการเล่าต่อบอกว่าและทุกอย่างที่มันเป็นคดี ซึ่งมันเข้าข่ายฉ้อโกง และจะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกเกิน สาม ปีขึ้นไป ขอศาลออกหมายจับได้เลย และดูเหมือนว่ามีแหล่งข่าวบอกมานะครับว่าคดีนี้เนี่ยจะไม่มีการยอมความกันอีกแล้ว และถ้าคดีนี้ถูกรับเป็นคดีความเมื่อไหร่ โทษมันเกิน สาม ปี และถ้าต่างกรรมต่างวาระอาจจะเป็นหมายจับ และก็บอกต่อว่าและถ้าเป็นหมายจับคดีนี้น่าสนใจ เพราะถ้ามูลค่ามันเยอะ ดังนั้นการประกันตัวมันก็จะยาก จะได้ประกันตัวหรือว่าไม่ได้ประกันตัว ผมไม่ขอก้าวล่วงศาล แต่เราไม่ได้ยืนยันว่าคดีนี้หมายถึงใคร แต่ยืนยันว่าผู้เสียหายไม่ยอมความนะครับ และก็บอกว่าแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือ น่าสงสารผู้เสียหาย แต่ที่น่ากังวลกว่าก็คือ คนที่ถูกกล่าวหาจะอธิบายว่าอะไร ถ้าเป็นหมายจับโอกาสที่จะประกันตัวจะยาก อันนี้มีคนบอกมานะ แต่ขอบอกตรงนี้ว่าพุทธอภิวรรณไม่ได้เอ่ยถึงใคร แค่จะพูดว่าอาจจะมีคดีใดคดีหนึ่ง อย่างที่บอกว่าหมายจับอยู่ที่ศาล เราไม่สามารถก้าวล่วงได้นะครับ แต่ว่าหลักฐานอยู่ที่ตำรวจแล้วครับนั่นเองครับ แน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน หรือยังไม่มีหมายจับออกมา ทางด้านของนานาไรบีนา ก็คือผู้บริสุทธิ์ ในส่วนของคุณพุทธอภิวรรณกับคุณไอซ์สารวัตรที่ได้มีการเล่าเอาไว้ในรายการพุทธทอล์กนะครับ อันนี้ก็ขอยืนยันนะครับว่าไม่ได้หมายถึงใครนั่นเองครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ด้านนานาเองก็เคยออกมาไลฟ์ยอมรับสภาพหลังจากนี้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทางด้านของตนเองเนี่ยก็พยายามที่จะหาเงินมาใช้หนี้ที่ก่อขึ้นมานั่นเองครับ
นานารู้ว่าหลายคนอยากถามเรื่อง เพื่อนรักของนาที่สุด จริงๆแล้ว เข้าใจเพื่อน เข้าใจมากๆ เข้าใจว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง มันก็มาจากการกระทำของเราเองอะค่ะ ซึ่งก็ ถ้าวันนี้เพื่อนจะ ตัดสินใจแบบไหน นานาเข้าใจ เข้าใจมากๆ แต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่ง อยากจะขอโอกาสแล้วก็อยากจะขอโทษ บางทีมันก็เหมือนแบบไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนะนานาแค่อยากจะบอกบางทีมันก็เหมือนแบบ มันเข้าตาจนนะไม่รู้ใครจะ อยากให้เพื่อนรับโทรศัพท์ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส แต่นาเข้าใจนะนาเข้าใจว่าสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ ความผิดของเพื่อนแต่สุดท้ายแล้ว มันเป็นความผิดของเราแล้วก็ วันนี้มันมาถึงก็เพราะการกระทำของเราเองเพราะฉะนั้นก็ อันนี้แค่ถ้ามีโอกาสก็ อีกสักครั้งหนึ่ง อยากจะบอกว่าเพื่อนคนนี้ผิดไปแล้วอะ ไม่ว่าอะไรก็ตามอย่างที่บอกนะคะว่าอะไรจะออกมามากกว่านี้หรืออะไรก็ตามนานาก็พร้อมรับอยู่ตรงนี้แล้วก็ รับในสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้าถามวันนี้จริงๆนะนานาแค่รู้สึกว่าวันนี้เองอ่ะมันมีอยู่แค่ มันมีอยู่แค่หนึ่งคนที่มันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนไพ่ใบสุดท้ายอ่ะ อย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าเพื่อนจะต้องคิดแบบนั้นกับนานาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ถ้ามึงพูดกับกู ทำไมมึงไม่พูดและอะไรที่มึงจริงใจบ้างทำไมมึง ทำไมมึงไม่พูด ถึงวินาทีนี้ทำไมมึงก็ยังไม่พูดทำไมต้องให้กูรู้เองทำไมมึงไม่บอกกู คือพูดจริงๆนะนะก็ ก็ยอมรับแหละว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลัวเสียเขาไปแล้วก็ แล้วก็เข้าใจถึงความเจ็บว่าเพื่อนจะเจ็บแล้วก็เสียใจมากขนาดไหนแล้วก็ผิดหวังขนาดไหน
พี่เจนนี่ทำไมถึงเสียใจขนาดนั้นนี่มีคนถาม
พี่เจนนี่เสียใจค่ะเพราะว่า
คิดว่าเขาก็คงอกหักเหมือนกันนะ
พี่เจนนี่เสียใจเพราะว่า พี่นานาไม่ได้บอกความจริง แล้วก็ พี่นานาทำในสิ่งที่ผิดมากๆแล้วก็ แล้วก็ให้แทนที่จะให้เขารู้เองแล้วบางทีพอเขามารู้ ไม่ได้รู้จากเราอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้นานาพยายามจะยิ่งรู้สึกว่า มันหนักขนาดไหนอะยิ่งต้อง ฮึบขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพราะมัน
มันคือผลของการกระทำมีคนบอก
มันคือ
ใช่
มันก็คือผลของการกระทำวันนี้ถ้าใครอยู่ตรงนี้วันนี้ถ้าใครแบบ กำลังอยู่ในจุดที่ทุกคนก็ถอยห่างก็ต้องดูว่าตัวเองเป็นคนยังไงซึ่งก็ อยากบอกว่าปัญหาเรื่องของนานามันมีมาใน สองสาม ปีนี้มันมีมาแบบ มันมีมาจนแบบคลาคาซังอะแล้วอะไรที่มัน มาถึงจุดที่แบบ ต้องแก้ไขแล้วมันหาทางออกไม่ได้ มันก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไปเยอะแยะมากมายก็อยากจะให้ทุกคนนะคะวันนี้ถ้าดูอยู่อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยที่มันจะต้องเป็นแบบนี้